กราบสวัสดีพี่ๆอาจารย์และทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับพบกับใหญ่เบญจภาคีนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับก็มาอัดคลิปนะครับวิดีโอให้พี่ได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องใหญ่เบญจภาคีด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้องใหญ่ก็มีพระสมเด็จองค์สวยๆเนื้อแกร่งๆมาให้ชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับ จะเป็นองค์ไหนเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับ เส้นด้ายนะครับ เส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อหาองค์นี้ต้องบอกเลยว่าแกร่งนะครับคราบกรุนี่ต้องบอกเลยว่าแปรสภาพแล้วจริงๆนะครับ เป็นกรุเก่านะครับ เป็นกรุเก่านะครับ ดูอย่างนี้เห็นแบบนี้นะครับ พี่ลองดูเส้นสายต่างๆนะครับเรียวเล็กคมชัดนะครับ นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าองค์นี้นี่ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่เนื้อหานะครับค่อนข้างหาดูได้ยากนะครับ ค่อนข้างหาดูได้ยากนะครับ แกงยังไงไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากกรอบก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห มองแค่นี้ก็เห็นเลยนะครับว่าเนื้อพระนะครับ เนื้อหาต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับคราบกรุชัดเจนมากองค์นี้นะครับ แล้วเนื้อเนี่ยแกร่งนะครับ ส่วนมากบางขุนพรหมเนื้อท่านเนี่ยจะแก่ปูนนะครับ จะแก่ปูนนะครับ แก่ปูน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูองค์โดยรวมกันก่อนนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า นะครับด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ด้านบน นะครับ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ มานะครับ ต่อมานะครับเรามาดูพิมพ์ทรงขององค์นี้กันนะครับ ว่าลักษณะของท่านเป็นแบบไหนนะครับ แน่นอนว่าพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ทุกเส้นจะมีความเรียวเล็กคมนะครับเรียวเล็กและคมนะครับ องค์นี้ถามว่าคมไหมนะครับ ในความคิดของผมนะครับ เส้นนี่คมไหมเนี่ยพี่ๆดูนะ คมแล้วเรียวเล็กนะครับ คมแล้วเรียวเล็กดูจากเส้นซุ้มเนี่ยเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นเลยนะครับ เมื่อเราตะแคงพระแบบนี้เราจะนะครับ พอเราตะแคงพระแบบมากลับมานะครับ เราจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรมิตินะครับ มิติขององค์พระนะครับ เส้นสายความคมนะครับเนี่ยเงาเห็นเงาไหมครับ เงาเส้นสายความคมต่างๆของพิมพ์นะครับ ชัดเจนนะครับ พระเกศนะครับเนี่ยพระเกศ คมกริบอีกเหมือนกันนะครับ คมนะครับพระคมนะครับเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับว่าคราบกุค่อนข้างเกาะแน่นนะครับ เกาะแน่นนะครับ เราเลยอาจจะมองไม่เห็น ชัดเจนนักนะครับ ชัดเจนนักเนี่ยครับฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดเห็นไหมครับว่า ขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นสันเลย ใบหน้านะครับ กลมเล็กนะครับ สวยงามนะครับ การ ทิ้งแขนนะครับ เหมือนการโอบรัดนะครับ พิมพ์เส้นด้าย เหมือนการโอบรัดสวยงามนะครับ เหมือนเป็นวงกลมนะครับ เหมือนวงกลมเลยนะ องค์นี้นะครับ การขัดสมาธิเห็นไหมครับ ฐานชั้นแรกคมกริบเลยนะครับ คมกริบเลยนะครับ เนื้อพระต้องบอกว่าแกร่งจริงๆนะครับ ฐานชั้นแรกนะครับนี่เห็นไหมคมไหมคมนะครับ คม คมคมแล้วก็คมอีกเหมือนกันนะคมอะไร <laughs> คมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะมีปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายนะครับ ปิดหัวปิดท้าย แต่ตรงนี้อาจจะ โดนการกระเทาะออกไปนะครับ โดนการกระเทาะออกไปนะครับเนี่ยเส้นหายไป แต่เห็นไหมครับ ดูดีๆจะมีร่องรอย นะครับ ร่องรอยนะครับ แต่ตรงนี้กลืนหายไปนะครับ น่าจะเอาจริงน่าจะโดนกระเทาะออกนะครับโอ้ถ้าไม่กระเทาะออกนี่สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ พิมพ์สวยเลยนะผมบอกเลยองค์นี้นะครับ นะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ อย่างที่บอกครับว่าจะมีการยุบตัวมากกว่าพื้นที่ด้านนอกนะครับ แต่ที่เห็นชัดเจนและเป็นเอกลักษณ์ขององค์นี้ก็คือ คราบกุนะครับ คราบพวกนี้คือสังเกตดูนะครับ แกร่งแปรสภาพนะครับ แกร่งแปรสภาพนะครับ บรรจุอยู่ในกรุนะครับ บางขุนพรหมนะครับ แน่นอนว่าต้องเจอปฏิกิริยาต่างๆนะครับ มวลสารอากาศอะไรต่างๆที่อยู่ในกรุนะครับเนี่ยแปรสภาพทำให้เนื้อพระมีสภาพที่มีความแข็งแกร่งแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วดูดีๆนะครับ จะมีเป็นเหมือนคราบขาวๆนะครับ ขึ้นมาปกคลุมนะครับ ตามบริเวณขอบเห็นไหมครับ ขาวๆริ้วๆเห็นไหมฮะ เนี่ยขาวๆ โอ้นับได้ว่าองค์นี้นี่ ถือว่าโชคดีมากเลยนะที่ผมได้มาครอบครองนะครับเนี่ย นะครับ จริงๆองค์นี้ได้มาสักพักแล้วนะครับ เลยเอามาไลฟ์ให้พี่ได้ชมกันนะครับ เห็นไหมครับเนื้อหาดูเนื้อหานี่ มันแน่นทุกอนูเลยนะองค์นี้นะครับ แน่นทุกอนูเลย สวยงามมากๆนะครับองค์นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ พระนะครับถึงแกร่งยังไงนะครับเนื้ออย่างน้อยต้องมีการปริแตกยุบย่นนะครับปริแตกยุบย่นนะครับ เนื้อพระมีความเหี่ยว นะครับทีนี้มาดูด้านบน เห็นไหมครับ การแยกตัวของเนื้อพระมีเห็นอย่างชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับทีนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมเนื้อจะจับตัวกันเป็นก้อนๆเป็นไตๆนะครับเนื้อจะจับตัวเป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะองค์นี้นะครับสุดยอดแห่งความหายากนะเนื้อหาแบบนี้นะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับบริเวณนี้จะมีการปริของเนื้อพระนะครับมีการปริของเนื้อพระนะครับนี่เป็นเหมือนคราบลาดำนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นคราบเหมือนคราบแคลไซต์นะฮะ เนี่ย ขาวๆนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยมีเหมือนน้ำมันตังอิ้วจะดันขึ้นมาเล็กน้อยนะครับช่วงบริเวณนี้นะครับ โอ้ต้องบอกว่าคราบพวกนี้นะ แกร่งนะครับแปรสภาพนะครับอย่างที่บอกว่าพระเก่านี่แปรสภาพเหมือนหินเลยนะครับองค์นี้เนี่ย นะรอยปริรอยแตกตามขอบต่างๆชัดเจน นะครับ เป็นยังไงครับองค์นี้สวยถูกตาถูกใจพี่ๆไหมนะครับถ้าชอบก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับองค์นี้จะมีเห็นเส้นขอบบังคับแม่พิมพ์ด้วยนะครับคือด้านบนเนี่ยจะบานๆออกนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมจะบานๆออกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาตีกล้องดูเนื้อกันนะครับตีกล้องนะครับเราก็มาตีกล้องดูเนื้อองค์นี้กันนะครับว่าเนื้อหา จะเป็นแบบไหนนะครับนี่เลย นะครับเริ่มจากด้านล่างหัวมุมนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นไง ครับสองแค่นี้ก็เห็นเลยนะครับว่ามีคราบกรุ นะครับการก่อตัวของเนื้อพระนะครับ ความคมของเส้นนะครับแล้วเนื้อเห็นไหมครับเนื้อขาวๆนะครับจะมีความฉ่ำ นะครับจะมีความฉ่ำงดงามเป็นธรรมชาตินะครับ เม็ดมวลสารนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยองค์นี้มีนะเม็ดดำเม็ดแดงนะครับจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระเลยอาจจะไม่จัดเท่ากับวัดระฆังนะครับแต่ก็ถามว่ามีให้เห็นไหมมีนะครับสังเกตตรงนี้นะครับบริเวณเส้นซุ้มนะครับอกเนื้อพระเนี่ยจะจับตัวกันเป็นก้อนๆนะครับนั่นเกิดจากการหดนะครับหดตัวของเนื้อนะครับ เลยทำให้เห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นพระใหม่นะครับเส้นซุ้มนะครับจะไม่มีการหด นะครับจะไม่มีการหดไม่มีการเหี่ยวของเนื้อพระนะครับแต่อย่างองค์นี้นะครับเราดูได้ที่เส้นซุ้มได้อย่างชัดเจนนะครับเนี่ย ดูพุนต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดขึ้นจากการหลุดล่อนจากเม็ดมวลสารนะครับ เนี่ยโอ้โหคราบกุ หนาและจัดมากโดยเฉพาะเนื้อของท่านนะครับองค์นี้นี่คือแบบว่าขาวใสเลยนะครับขาวใสเลยนะครับสวยงามนะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่น่าศึกษาและค้นหานะครับดูช่วงบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นใกล้ๆเส้นขอบพระแม่พิมพ์นะครับเนื้อพระจับตัวเป็นก้อนๆถูกแปรสภาพให้แข็งเป็นไตๆ เนี่ย นะครับเนื้อเก่ามากองค์นี้นะครับบอกเลย นะครับหน้าอกนูนโหนกเห็นไหมครับเนื้อพระมีความฉ่ำอย่างเป็นธรรมชาตินะครับไม่ฉ่ำแบบแปลกๆนะครับนี่ ดูคราบกุดิโอ้โหหนามากนะครับ หนาจริงๆ เนี่ย เส้นด้ายคมๆเลยนะสภาพองค์นี้ผมว่ากำลังสวยนะครับกำลังสวยนะครับเนี่ย อ่ะ ไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่นะครับด้านข้างเห็นไหมฮะ เนื้อพระจะจับตัวเป็นก้อนๆนะครับเห็นไหม เหี่ยวยุบย่นนะครับเหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ เป็นไง นะครับ เนื้อพระธรรมชาติมากๆองค์นี้ บอกเลยองค์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความสุดยอดอีกเหมือนกันนะฟอร์มแบบนี้ผมว่าหาค่อนข้างจะยากแล้วแหละนะครับหาค่อนข้างจะยากแล้วแหละแล้วพิมพ์เส้นด้ายนะสวยๆเนี่ยผมว่าหายากมากนะครับ องค์นี้ถามว่าสภาพดีไหมนะครับผมว่าดีเลยนะครับดีเลยพิมพ์องค์ประกอบโดยรวมต่างๆนะครับถือว่าชัดเจนนะครับถือว่าชัดเจน นะครับเนี่ยโอ้โห เห็นไหม เนื้อพระเป็นก้อนเลยพี่ดูนะครับใสๆเป็นก้อนๆนะครับยุบย่นแยกเหี่ยว ครบทุกอรรถรสนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูเลยนะครับถือว่าเป็นองค์ครูเลยก็ได้นะองค์นี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน เห็นไหมเนื้อแบบว่าได้ใจนะครับ เนื้อองค์นี้ได้ใจผมไปเลยนะชอบมาก องค์นี้พูดเลยว่าหวงเหมือนกันนะครับหวงเหมือนกันนะองค์นี้นะครับด้านหลังนะครับเจออะไรเห็นไหมมีน้ำมันเหมือนน้ำมันตังอิ๋วดันขึ้นมาด้วยนะครับคราบขาวๆนะครับคราบแคลไซต์โอ้โห สุดยอดอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆท่านไหนก็ถ้าชอบหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมว่าองค์นี้นี่จัดจ้านนะครับเห็นไหม แห้งกริบเลยนะครับช่วงบริเวณนี้นะครับเนี่ยดูเหมือนฉ่ำแต่จริงๆไม่ฉ่ำนะครับแห้งสนิท นะ เนี่ย ดูเนื้อพระดูการปริแยกของเนื้อพระนะครับ ลึกนะครับเนื้อข้างในแปรสภาพเน่าหมดเลยนะครับนี่ดูช่วงบริเวณหัวตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นความแห้งไหม เนี่ยเห็นความแห้งไหมครับ แห้งและยึดประสานไปกับเนื้อพระเลยนะครับองค์นี้ ถ้าไม่เก่าอย่างที่บอกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะองค์นี้นะครับเนี่ย เนื้อแบบว่า จะมองเป็นตุ๊บตับก็ได้นะคือเนื้อมันแบบยุบย่นเหี่ยวทั่วองค์พระเลยนะครับองค์นี้ถือว่าจัดจ้านนะจัดจ้านจัดจ้านนะครับอ่ะ เนี่ย ทุกอนูนะครับ <laughs> พูดได้ว่ามวลสารคราบต่างๆนี่ทุกอนูของท่านจริงๆนะครับ นะครับก็ได้เอาพระนะครับองค์สวยๆนะครับมาให้พี่อาจารย์ทุกๆท่านนะครับชมเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับชมเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับถ้าองค์นี้นะครับใครชอบใครใช่หรือถูกใจ นะครับก็ แอดไลน์น้องใหญ่เข้ามาสอบถามได้นะครับแต่จริงๆก็ไม่อยากจะ จริงๆอยากจะเก็บท่านไว้ก่อนนะจริงๆก็องค์นี้ก็ใช้ส่วนตัวด้วยนะองค์นี้ก็ใช้ส่วนตัวด้วยนะห้อยทีไรผมบอกเลยคนถามทุกทีนะครับขอส่องทุกทีองค์นี้นะองค์นี้นี่ <coughs> เพราะเอาจริงนะพี่ฟอร์มแบบเนี้ยฟอร์มแบบคราบกรุหนาๆสภาพแบบที่แปรสภาพเป็นแบบเนี้ยเนี่ยแก่งๆแบบเนี้ย นะครับ หายากนะครับหายากมากด้วยนะครับพูดเลยว่าหายากมากด้วยนะครับเนี่ยใช้เป็นองค์ประจำกายอีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้าใครอยากจะมาขอเช่าขอแบ่งนะครับก็คุยกันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเอาให้ชอบเอาให้ใช่นะครับการส่องพระสมเด็จนะครับ ต้องชอบต้องใช่และที่สำคัญต้องมีแนวทางนะครับต้องมีแนวทางนะครับอย่างแนวทางผมเนี่ยผมจะชอบดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์นะครับดูความเป็นธรรมชาติดูเนื้อนะครับดูเนื้อผมดูอยู่3สิ่งนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับพิจารณากันด้วยนะครับกับองค์พระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับว่าผมจะเอาพระสมเด็จองค์ไหนมาหรือว่าจะเป็นพระเกจิอื่นๆนะครับนำมาให้พี่ได้ชมกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมน้องใหญ่นะครับที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องใหญ่ด้วยนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ